ข่าวชิบหายเลย
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยความบ้า ไม่เหมาะสมกับพวกโลกสวย พวกดอกไม้ โปรดใช้วิจารณญาณ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถไฟฟ้า เครื่องบิน รถถัง เฮลิคอปเตอร์ ไม่ควรใช้เพศ มันเทศ มะเขือเทศ นกกระจอกเทศ สยามประเทศ อรัญญประเทศในการรับชม และภายในคลิปดังกล่าว ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวใดโดนทำร้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทุกคนนะครับพี่อยู่กับผมนะครับอภิสาโอเย
แล้วก็ไอ้พพลค่ะ
่ วันนี้ครับเราจะมารีวิวสิ่งนี้ครับเราเรียกกันว่า Bean Boozled ต้องตบมือต้องตบมือทุกคลิป
Bean Boozled
อ่ะมา Bean Boozled นะครับผมจะมีอันนี้คนเคยรีวิวไปเยอะแล้วแต่ครั้งนี้นะมี
กิน
คนสั่งพี่เอิร์ธมาพี่เอิร์ธก็เลยสั่งมาแล้วพี่เอิร์ธก็ไม่เคยรีวิวให้ดูวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดู ก็คือจะมีทั้งหมด 20 รสด้วยกันเขาจะมีรสที่ดีนะครับผม10 รสรสที่อร่อยนะครับที่
แล้วก็รสที่
แล้วก็รสที่ น่าเกลียดสกปรกน่ากลัวดูแบบดูคบไม่ได้ครับอีก 10 รสนะครับผม และ วันนี้นะครับก็นี่ครับกล่องหนึ่งครับผมมาดมกลิ่นหน่อย โอ้โห
กลิ่นมันแบบ
กลิ่นแย่มากอะ
มันเป็นกลิ่นแบบจะหอมก็ไม่หอมจะเหม็นก็ไม่เหม็นอะ
เออมันเป็นกลิ่นเออใช่กลิ่นมันหอมก็ไม่หอมไม่เหม็นแต่ว่าแย่มาแล้วเราจะมาเทกันเลย
เทให้หมดเลย วู้
โอ้ หมดยัง หมดแล้วอีกล่องเหม็นใช่ไหมมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันก็คือ
กินพร้อมกัน
หลับตาแล้วก็สุ่ม เดี๋ยวให้เอามือปิดตาตัวเองนะโอเคแล้วก็หยิบนะนับ1
หนึ่งสอง
2 3ปิดตานะหยิบ
เอาไป
ไอ้มือไอ้สกปรกปะวะ
อ้าวได้สีฟ้า
สีฟ้า
เราจะมาดูว่าใครได้ดี
สีฟ้ามีรสอะไรบ้าง
บลูเบอร์รี่กับยาสีฟัน
โอ้ยยาสีฟันไม่แย่ลองนะ ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
แต่อร่อย เฮ้ยมันเย็นอะ
มันเหม็นอะ
รสชาติแบบเหมือนเนี่ย ดาลี่อะ ฮะเหมือนยาสีฟันดาลี่อะ รอบที่สองนะ
สีฟูนะ
สั่นนะพี่สั่นนะปิดตาปิดตา
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
1 2 3
เฮ้ย อันนี้พี่เอิร์ธได้ไม่เนี่ยถุงเท้าเน่าก็ทุดดี้ฟุดดี้ป่ะ
โอ้
ไอ้ได้
ไม่ถูกทางนะก็ทุตี้ฟูตี้
ไม่ไข่ เน่าก็ป๊อปคอร์นค่ะ
ไม่ไข่น้ำก็ป๊อปคอร์นเหรอ
คือไข่เน่ามันแย่มาก
อันนี้ถุงเท้าใช่ไหม
ไหนดูดิ
เออพี่กลัวเป็นถุงเท้าอ่ะ กินนะ1 2 3
อร่อยอ่ะ เหมือนข้าวโพดอ่ะ
มันไม่ค่อยอร่อยแต่มันไม่เหม็นมันไม่แย่อะ มันเหมือนผลไม้ ขั้นกัดติดฟัน
อร่อย
อันนี้ได้ทุตตี้อะไรวะ
พุดดี้พุดดี้
ทุตตี้ฟูตี้อ่ะ
ไปได้ ป๊อปคอร์น
ต่อไปรอบที่3ปิดตา สั่นก่อนวิ่งสั่นก่อน
ไอ้พี่อ่ะ
หยิบหยิบหยิบ อายอะไรวะ
อันนี้ของพี่เอิร์ธ
มี ปลาเน่ากับสตรอเบอรี่ banana
ดูก่อน เอาปะสตรอเบอรี่ banana smoothie
อันนี้ครับผมหรือว่าจะเป็นอาหารเอ้ยปลาเน่าไอ้อะ
ถุงเท้าเน่ากับ tutti frutti
พร้อมยังกินนะ
อุ้ยไม่กล้ากินอ่ะ มันหวานหวานอ่ะ
ปลาเน่ารสชาติไงวะ
เหม็นเหม็น
มันคือ
พุดดี้พุดดี้
พี่เอิร์ธได้สตรอเบอรี่ banana smoothie นะครับผมโอเคเฮ้ยทำไมได้ดีวะไม่หนุกเนี่ย
อร่อยมากเลย
อ่ะต่อไปปิต้า
เกลียดสีนี้มาก
สีขาวอะไรนะ
ไหน
อ๋อสีขาวมี อะไรนะอะไรผ้าอ้อมเด็กใช่ไหมกับ
โกโก้นัทไหน
มะพร้าว นี่ใช่ไหมสีขาว
ใช่ของมีสีเหลืองแล้วไม่มีสีเหลืองใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเหลืองเลยขาวจ้วเลย
ของไอนะคะเป็น อาหารหมากับช็อกโกแลตพุดดิ้งถ้าได้ช็อกโกแลตพุดดิ้งจะดีมากอยากลองชิมว่ามันจะเป็นยังไงเอ้ยเอากล่องนั้นมาอยากได้กล่องนี้
โอ้ย มาพร้อมยังเดิม
เฮ้ยขอดมกลิ่นหน่อยนะ
เดี๋ยว อันนี้กลิ่นรู้สึกไม่อะ
กลิ่นมันก็
กินนะกินนะ เว้ย เว้ยเฮ้ย ไอ้นี่มาดิไอ้นั่นอะ ไอ้เนี่ย อะไรวะไอ้ กระดาษทิชชู่อะไม่ใช่ไอ้นั่นอะอะไรวะ หนังสือพิมพ์ นี่แหละอีรสชาติปลาแรมและน่าเกลียดชิบหายเลยอะ ไอเนี่ยอะไรวะ
เห็นเขาบอกกันว่าช็อกโกแลตพุดดิ้งมันจะไม่อร่อย
ไอเนี่ยผ้าอ้อมเด็กอู้รสชาติโคตรเน่าอ่ะ
มันเหมือนช็อกโกแลตพุดดิ้งนะแต่เป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งที่แบบไม่อร่อยเลยอะแก
เดี๋ ยวเน่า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  อ่ะรอบต่อมาก็คือจะเลือกเม็ดนะวันนี้เอาสีเขียวไหม
สีเขียวเอ้ยสีเขียว
สีเขียวเพราะ
เราจะมาดูว่าเราจะได้
สีเขียวจะมีหญ้ากับมะนาว
เฮ้ยสีมัน
ถ้าได้มะนาวพี่เอิร์ธชอบ กินยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกินมะนาว อร่อยเปรี้ยว
เขียวขึ้นสมองเลยอ่ะ
เฮ้ยเปรี้ยวอร่อยมาก
ที่ได้หญ้า
เฮ้ยยังว่าอร่อยจริง
หญ้าก็
หวานใช่ไหม
ไม่แย่ไม่แย่แต่มันเขียวอ่ะ
อร่อยมากเฮ้ยอยากได้มะนาวอีกอ่ะ
มันเขียวอ่ะ แหละ เขียวปี่เลยอ่ะ
เราจะมาลองดูเราจะได้รสอ้วกหรือรสพีกันนิดนึง
แต่มันไม่ นี่ฮะเป็นอ้วกกับพีชนะผมพี่เอาอะไรเยอะๆอะไรเนี้ยอันนี้นะเป็นโอ้ยว้าว
เอานี้ด้วย ขอจะลองกินก่อนไหม
เป็นอ้วกหรือเป็นพีช
กินเลยหรือลองกินก่อน ต้องฉีกนิดนึงจะได้กิน
แป๊บนึงรถผ้าอ้อมเด็กยังอยู่อ่ะกินไหมหนึ่งสองสาม รสเคี้ยที่สุดเลยอะอ้วกแบบ โห ผ้าอ้อมเด็กคิดว่าแย่แล้วนะ อ้วกแย่กว่าอีกอะแบบแค่ไอ้ผ้าอ้อมเด็กคือแบบต้องเคี้ยวๆก่อนอีเนี่ยแบบเอาเข้าปากแล้วแบบ ไม่เอา
อันนี้รสลูกแพรกับขี้มูกเราจะลองทุบเลย
โอเค มาลูกแพรกับขี้มูกสีเขียวๆแบบมีลายนะครับผมนี่เขียวๆลายๆเห็นไหม
อันนี้ดีกว่าที่มีลายสวย
ปิด โอ้ยโอ้ชิตตกทุกเม็ด
น่ากลัวมาก
เฮ้ยพร้อมยัง
กินแบบนี้เคยกินแล้วค่ะ
1 2 3
เดี๋ยวก่อน
ลูกขี้มูกรสชาติไงอะ ลูกแพรรสชาติไงอะ
มันจะเป็นขี้มูกที่แบบเหม็นเขียวมากอะ
เมื่อ ไม่รู้ลูกแพรหรือขี้มูกแต่รสชาติไม่อร่อยอะ
เห็นเขาบอกกันว่าไอ้ลูกแพรก็ไม่อร่อยนะ
หรอเดี๋ยวพี่ได้ลูกแพรพี่ได้ลูกแพร
มันกลิ่นเหมือนแบบหญ้า
อ๋อไม่ใช่แล้วของพี่ได้เป็นลูก มันแปลกๆแต่มันไม่อร่อยอะ ลูกแพรไม่อร่อยเลยไอพี่จะลองกินดูมันจะมีเป็นช็อกโกแลตกับอาหารหมานะครับผมไอลองผ้าอ้อมเด็กดูดิ
นี่นะ
เป็นผ้าอ้อมเด็กกับมะพร้าวของพี่เป็นอาหารหมากับช็อกโกแลตนะครับผมนี่ มาจะลองกินดูนี่จะเป็นอาหารหมาเพราะว่าพี่เคยกินอาหารหมาอยู่
ลองดมกลิ่นดิ
เฮ้ย พี่ว่าใช่อ่ะ เฮ้ยกินแรงมาก กินอะไรโคตรแรงอ่ะ กินยัง1 2
แป๊บนึงไว้อะไรให้กับไม่นี่นะคะ
1 2 3ข่าวชิบหายเลย ของพี่อาหารหมาแต่มันคาวมันกัดรู้เลย
เหม็นว่ะ
โอเคก็ เหลืออยู่นะก็ไม่อยากจะกินแล้วแบบ
มันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยทำไมมันเจอแต่แย่ๆอ่ะ พี่กินไปพี่แทบไม่เจอดีเลย
มัน
ไอลองแบบเอาแบบกำหนึ่งแล้วก็ยัดเข้าปากเลยไหม
ไม่ได้
โอเคก็สำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ
อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe กดให้หมดเลยกดติดตามให้หมดเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าแล้วใครให้เอิร์ธกับรีวิวอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือมีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
See you again.